อ้าวขั้นตอนการต่อไปนะครับ เราก็จะมาแนะ วิธีการติดเครื่อง นะการติดเครื่อง เห็นไหมครับจะมีสวิตช์ปิดเปิดตำแหน่ง off นะ on จะติดเครื่องเราต้องปรับสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง on นะ เมื่อปรับสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง on แล้ว เห็นลูกยางไหมครับนี่คือลูกยางปั๊มน้ำมันนะครับจะเป็นเหมือนถ้าใครเคยใช้เครื่องตัดหญ้านะครับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเป็นระบบเดียวกัน ปั๊มไปกดไปที่ลูกยางจนกว่าน้ำมันจะขึ้นมา เมื่อน้ำมันขึ้นมาแล้ว ให้เรายกคันโยก นะครับขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งปิด เมื่ออยู่ในตำแหน่งปิดแล้ว เราก็ทำการดึงคันสตาร์ท นะคันสตาร์ท ก็จะทำให้เครื่องติด เมื่อเครื่องติดแล้วให้ดึงคันโยก ลงมาในตำแหน่งเปิดเหมือนเดิม นะครับ ถ้าเราดึงถ้าไม่เอาลงมาเครื่องมันเร่งแล้วมันอาจจะทำให้เครื่องดับเพราะน้ำมันมัน มันจะขึ้นมาเยอะเกิน นะโอเคก็จะไม่มีอะไรยุ่งยาก วิธีการติดเครื่องน้ำมันปั๊มขึ้นมาแล้ว ยกคันโยกโช้คขึ้นไป ก็จะอยู่ในตำแหน่ง โช้คปิดจะดึงน้ำมันขึ้นมาตอนสตาร์ท นะครับแล้วก็ทำการดึงคันสตาร์ท ก็จะติดเครื่องไว้ประมาณหนึ่งนาทีก่อนที่เราจะนำเครื่องไปใช้ ต้องให้เครื่องอุ่นไว้ก่อนหนึ่งนาทีนะครับ เมื่อได้เครื่องอุ่นเครื่องแล้วประมาณหนึ่งนาที แล้วเราค่อยนำเครื่องไปพ่น นะ เพราะว่าเครื่องยังเพิ่งทำงานใหม่ๆนะครับ นี่ก็คือวิธีการติดเครื่องนะครับ เมื่อเรานำเครื่องออกไปพ่นสารเคมีแล้ว ขณะที่เรานำเครื่องไปพ่นสารเคมี เมื่อพ่นสารเคมีเสร็จแล้วจบสิ้น กระบวนการการพ่นแล้วเนี่ยจากนั้นวิธีดับเครื่องก่อนที่เราจะดับเครื่องให้เรานะครับปล่อยไกปืนให้สุดนะ ปล่อยไกปืนให้สุดก็คือว่าเราไม่ได้เปิดน้ำยาแล้ว แล้วเราก็ยังเร่งเครื่องอยู่อีกหนึ่งพักเพื่อที่รอให้ละอองสารเคมี ที่ถูกเป่าออกมาที่ปลายหัวพ่นเนี่ยให้หมดไปก่อน เมื่อละอองสารเคมีสารเคมีที่ถูกปล่อยออกมาที่หัวพ่นนี้หมดแล้วเราค่อยทำการดับเครื่องนะครับ โดยการยกสวิตช์นะครับยกไปที่ตำแหน่งปิด ก็จะทำให้เครื่องดับนะครับถ้าเรา พอปล่อยปุ๊บแล้วเราดับเครื่องเลยเนี่ยสารเคมีที่มันค้างอยู่ที่หัวเนี่ยมันก็จะมีการหยดการไหลการซึมออกมานะครับมันก็จะทำให้หัวพ่นนี้สกปรก เลอะ ทำบางทีเราไปวางพ่นเสร็จคนที่ใช้ไม่ไม่ละเอียดละออดีนะครับก็จะเอาหัวพ่นนี่วาง นะครับสัมผัสกับพื้นดิน จะทำให้เศษผงเศษขี้ดินก็จะเกาะเมื่อมันมีน้ำมัน สารเคมีที่ถูกปล่อยออกมาแล้วมันเลอะอยู่ที่หัวพ่นนะครับ การที่ทำจะทำให้หัวพ่นไม่สกปรก ก็คือเร่งเครื่องก่อนแล้วปิดน้ำยาตัวนี้ไม่ต้องบีบไกปืน นะครับจน สารเคมีที่ถูกเป่าออกมาที่หัวพ่นนี้หมดแล้วไม่มีแล้ว เราค่อยดับเครื่องนะครับปัญหาที่จะเกิดการสกปรกก็จะไม่มี ฉะนั้นการพ่นสารเคมีต้อง ต้องให้ดูให้ดีนะครับหัวพ่นหัวควบคุมอัตราการไหลห้ามถอดทิ้งนะครับ การพ่นสารเคมีก็เหมือนกัน การพ่นสารเคมี ของคอนแทน ยู วี เป็นระบบน็อกดาวน์พ่นถูกตัวตายทันทีนะครับการพ่นสารเคมีก็คือว่าพ่นแล้วไม่ต้องอบ หรือจะอบด้วยยิ่งดี นะครับพ่นจากด้านนอกนะครับนอกบ้าน พ่นเข้าทางหน้าต่างได้นะครับหรือว่าจะทำการปิดอบแล้วเดินเข้าไปด้านใน วิธีการพ่นถ้าเป็นบ้านสองชั้นก็คือขึ้นชั้นบนก่อน แล้วก็ลงมาชั้นล่างนะครับแล้วก็เดินออกมารอบๆบ้านนะครับวิธีการพ่นสารเคมีครับ